มาค่ะพี่น้อง อ่ำ ข้าวเหนียวต้มข้าวเหนียวเปียก เอิ้นเป็นข้าวเหนียวเปียกแต่บ่แม่นของหวานแต่เฮ็ดเป็นคล้ายๆข้าวต้มนะคะ อืม ใส่เลือด เลือดหมูแล้วก็ลูกชิ้น กระดูกอยู่ในน้ำหม้อน้ำซุปแม่ติ๋วบ่เอาต้มเองเด้อค่ะ คนเฮาบัดสิเจ็บสิปวดบ่ยากเนาะค่ะเนาะ อืม เดินออกไปหน้าบ้านแค่นั้นแหละ มาค่ะมาอ่ำๆจ้ะ เลือดอ่ำๆเนาะค่ะเนาะมาแซ่บๆนำกันเด้อ